สวัสดีครับ ผมมดครับ
สวัสดีครับผมต้นครับ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ซีรีส์ AI ในห้องเรียนนะครับ กับทีมนโยบายปฏิรูปการศึกษาจาก TDRI ครับ ซึ่งเราก็มากันถึงกับตอนที่ 2 แล้วใช่ไหมครับ ซึ่งในตอนที่2เนี่ยเราก็จะพาคุณครูนะครับไปดูกันว่าวิธีการใช้ AI เนี่ยเราจะสามารถใช้ AI ได้อย่างไรบ้าง
ตอนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นโอกาสมากมายเลยนะครับในการใช้ AI กับการศึกษาผมเชื่อว่าครูหลายท่านเนี่ยก็อยากจะเริ่มใช้ AI กันแล้วแต่ว่าคำถามก็น่าจะโผล่มาข้อแรกๆเลยครับว่าจะเริ่มกันยังไงดี
ก่อนที่จะเริ่มใช้ AI นะครับแน่นอนว่าเราต้องรู้ก่อนว่ามันมี AI ในตลาดตัวไหนให้เราสามารถเลือกใช้ได้บ้างใช่ไหมครับต้น ซึ่งถ้าหากผมลองแบ่ง AI ในตลาดเนี่ยออกมาเป็น 2 กลุ่มเนี่ยผมจะแบ่งออกมาเป็นกลุ่มแรกครับที่เป็น AI ในลักษณะที่ทำงานเฉพาะเจาะจงนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราได้เห็นไปในตอนแรกแล้ว AI ในกลุ่มทำงานเฉพาะเจาะจงเนี่ยยกตัวอย่างเช่น Notta ใช่ไหมครับที่แปลงเสียงนะครับของคนออกมาเป็นข้อมูลที่เป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ อันเนี้ยก็เป็น AI ที่ทำงานลักษณะที่เฉพาะเจาะจงกับงานที่เหมือนกับว่าเขาถูกออกแบบให้ทำนะครับ แต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยก็มี AI ในกลุ่มที่2ครับที่เป็น AI ในรูปแบบของแชทบอทซึ่ง AI ในรูปแบบแชทบอทเนี่ยมันก็สามารถทำงานได้ แตกต่างหลากหลายนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราสั่งให้มันทำงานในรูปแบบไหนนะครับ AI ในกลุ่มนี้เนี่ยแน่นอนว่าหลาย ๆ คนคงจะ คุ้นเคยเป็นอย่างดีนะครับ อาจจะเห็นผ่านข่าวผ่านสื่อโซเชียลกันมาบ้างนะครับ อย่าง AI เจ้าดังเช่น ChatGPT ใช่ไหมครับจาก OpenAI หรือว่า Gemini นะครับจาก Google นะครับหรือว่าถ้าเราขยับมาทางฝั่งเอเชียกันบ้างนะครับ ก็มี AI จากจีนใช่ไหมครับ DeepSeek ซึ่งเคยเป็นกระแสนะครับอยู่ช่วงหนึ่ง ทีนี้เนี่ยจาก AI ที่ผมพูดมาเนี่ยผมอยากรู้ว่าต้นพอจะเคยใช้ตัวไหนมาบ้างไหมครับ แล้วก็ชอบตัวไหนเป็นพิเศษไหม
จริงๆผมเคยใช้ทั้งสองแบบเลยนะครับก็คือ แบบ Magic School อันนี้ก็เคยใช้แล้วก็แบบที่เป็นแชทบอทเนี่ยผมใช้ ChatGPT แต่ถ้าถามว่าชอบอันไหนน่าจะชอบ ChatGPT มากกว่าครับ
แล้วทำไมต้นถึงชอบใช้ ChatGPT มากกว่า AI ที่มันทำงานเฉพาะล่ะครับ
ครับผมคิดว่า ChatGPT ใช้ง่ายกว่ามากๆเลยเพราะว่าเปิดเข้าไปเนี่ยมันก็มีลักษณะเหมือนเราตอบแชตในชีวิตประจำวันอยู่แล้วแล้วเขาก็ทำงานได้หลากหลายไม่ต่างจากที่ AI ที่ทำงานเฉพาะด้านทำได้เลยครับไม่ว่าจะให้เขียนอีเมลให้เขียนเรียงความหรือแม้กระทั่ง gen ภาพออกมาใช้ในสไลด์ ง่ายมากเลยขณะที่ AI ที่เฉพาะเจาะจงกับงานเนี่ยเราก็ต้องไปนั่งเปิดหาเมนูย่อยๆว่าจะทำงานอะไรใช่ไหมครับ
จริงๆความชอบเราจริงๆเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมก็ชอบ AI ที่เป็นในลักษณะของแชทบอทเหมือนกันนะครับด้วยเหตุผลที่คล้ายๆกันก็คือมันสามารถทำงานได้หลากหลายนะครับแล้วก็เราไม่ต้องเหนื่อยกับการที่ ไปเรียนรู้ว่า AI ที่มันมีความเฉพาะเจาะจงเนี่ยมันเราจะต้องใช้งานฟังก์ชันมันยังไงใช่ไหมครับ เนาะซึ่งโอเคถ้าเรามีความชอบตรงกันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณครูนะครับไปเจาะลึกนะครับว่าเราจะเริ่มใช้ตัว AI ที่เป็นแชทบอทเนี่ยได้อย่างไรบ้างนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่า AI ที่มันเป็นแชทบอทเนี่ยมันไม่ได้ใช้ยากอย่างที่เราคิดนะครับมันวิธีการใช้เนี่ยมันเหมือนการที่เราใช้แอปพลิเคชัน Line หรือว่าใช้แอปพลิเคชัน Facebook Messenger ในการสื่อสารหาคนใกล้คนไกลหาเพื่อนหาครอบครัวทั่วๆไปเลยนะครับซึ่งพอเรารู้ตรงนี้แล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้ยากเนี่ยแน่นอนว่ามัน เวลาเราพูดถึงองค์ประกอบเนี่ยมันประกอบด้วยแค่2ส่วนแหละนะครับก็คือกล่องข้อความที่เราสามารถเหมือนกับว่าพิมพ์ข้อความคำสั่งเพื่อสนทนาใช่ไหมครับกับส่วนที่2ครับจะเป็นหน้าต่างแสดงผลลัพธ์ที่จะมีในส่วนของข้อความที่เราพิมพ์ไปนะครับแล้วก็ผลลัพธ์ที่ AI เนี่ยมันตอบเรากลับมานะครับก็จะหน้าตาคล้ายๆกับ Line Application หรือว่า Facebook Messenger เลยนะครับ ทีนี้เนี่ย AI แต่ละเจ้าเนี่ยมันก็มีหน้าตาครับที่เหมือนกันเลยนะครับจะเห็นว่าหน้าตาไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับก็คือมีกล่องข้อความนะครับมีหน้าต่างแสดงผลลัพธ์
ถ้า AI หน้าตาเหมือนกันอย่างนี้ยครับจะเลือกใช้ตัวไหนดีครับ
จริงๆเป็นคำถามที่ดีเลยครับเพราะว่าเนื่องจากว่า AI มันมีอยู่ในตลาดอยู่มากใช่ไหมครับแม้ว่าเราจะ scope ออกมาแล้วว่าเป็น AI Chatbot ก็ตามเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้ไม่ถูกใช่ไหมครับ คำตอบที่ผมให้ได้เนี่ยผมคิดว่าตอนสุดท้ายแล้วเนี่ยเราอาจจะ ต้องลองใช้นะครับแล้วดูก่อนว่าเราเนี่ยมีความถนัดมีประสบการณ์ที่ดีกับการใช้ AI ตัวไหนมากกว่านะครับจะเห็นว่าถ้าเปรียบเทียบ AI 3 เจ้านะครับ DeepSeek Gemini และ ChatGPT เนี่ยแม้ว่าเราจะให้คำสั่งที่เหมือนกัน แต่ว่าคำตอบที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับประสบการณ์แล้วก็ขึ้นอยู่กับงานที่ทำมากกว่านะครับว่าเรามีประสบการณ์ที่ดีกับอันไหนมากกว่าพอเราได้ลองใช้หลายๆตัวเนี่ยเราน่าจะตัดสินใจได้ด้วยตัวเองแล้วว่าเราชอบตัวไหนมากกว่าครับ
ครับที่มดเล่าให้ฟังเมื่อกี้น่าสนใจนะครับที่ว่าคำตอบเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแม้ว่าสั่งเหมือนกันอย่างนี้ยครับอันนี้ ทำไมเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืมอย่าลืมว่า AI เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้รู้คำตอบซะทีเดียวถูกไหมครับแต่ว่ามันทำงานโดยการเดาคำตอบจากข้อมูลที่มันเรียนรู้มาเพราะฉะนั้นเนี่ยแน่นอนว่า AI แต่ละเจ้าเนี่ยมันก็อาจจะมีโอกาสที่ให้คำตอบที่แตกต่างกันเพราะว่ามันก็อาจจะมีอัลกอริทึมหลังบ้านนะครับที่เรียนรู้ข้อมูลที่แตกต่างแล้วก็มีการเดาคำตอบที่แตกต่างกันออกไปนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ AI แต่ละเจ้าเลยต้นแม้แต่ AI เจ้าเดียวกันเนี่ย นะครับมันก็อาจจะให้คำตอบที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างเนาะผมใช้ ChatGPT ครับพิมพ์คำว่าเด็กฉลาดชาติจุดๆๆๆถ้าเป็นต้นต้นจะตอบว่าอะไรครับ
แต่ว่าเจริญครับ
ตอบว่าเจริญทำไมต้นถึงตอบว่าเจริญ
เพราะว่าได้ยินมาบ่อยใครๆก็พูดกันครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันคือหลักการการทำงานของ AI เลยอย่างที่บอกว่า AI มันเดาคำตอบจากบริบทของคำสั่งข้อมูลที่ได้เรียนรู้มาถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ผ่านหูผ่านตากับประโยคในลักษณะว่าเด็กฉลาดชาติเจริญบ่อยมันก็เลยเลือกคำว่าเจริญเนี่ยออกมาเป็นคำตอบนะครับแต่ว่าอย่างที่บอกว่าการที่มันเดาคำตอบเนี่ยมันก็มีโอกาสที่คำตอบที่ได้มันอาจจะเป็นอย่างอื่นก็ได้เพราะว่ามันอาจจะเคยเจอบริบทของเด็กฉลาดชาติจุดๆๆที่จุดๆๆเนี่ย
อืม
เป็นคำอื่นนะครับอย่างกรณีนี้เนี่ยผมลองพิมพ์ ChatGPT นะครับด้วยคำสั่งเดิมเลยแต่จะเห็นว่าคำตอบที่มันให้มาเนี่ยมันให้คำตอบที่แตกต่างออกไปนะครับกลายเป็นเด็กฉลาดชาติพัฒนาแทน
ถ้าคำตอบไม่เหมือนกันเราทำอะไรได้บ้างโมสเพื่อให้คำตอบแต่ละครั้งออกมาถูกใจเรา
แน่นอนครับว่าตัว AI เนี่ยมันทำงานโดยการเดาคำตอบแต่ว่ามันไม่ได้เดาแบบสุ่ม4สุ่ม5ใช่ไหมครับมันเดาโดยการที่มันอ้างอิงการเดาของมันเนี่ยจากข้อมูลที่มันเรียนรู้แล้วก็จากบริบทของคำสั่งที่เราให้มันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากเราเพิ่มบริบทของคำสั่งเนี่ยเข้าไปอย่างเพียงพอเนี่ยเราก็สามารถที่จะเพิ่มโอกาสนะครับของผลลัพธ์ที่มันจะตรงใจเรามากยิ่งขึ้นนะครับอันนี้ผมลองยกตัวอย่างครับถ้าผมพิมพ์ครับหา ChatGPT ว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้เป็นต้นต้นจะตอบว่าอะไรครับ
ให้ตีครับ
ให้ตีนะครับซึ่งเหมือนเดิมนะครับต้นตอบว่าให้ตีเพราะว่าต้นเรียนรู้ข้อมูลนี้ เห็นผ่านหูผ่านตามาบ่อยเหมือน ChatGPT เลย ChatGPT ก็อาจจะ ได้เรียนรู้ข้อมูลนี้มาจากหลังบ้านเห็นประโยคลักษณะนี้บ่อยๆบนสื่อโซเชียลออนไลน์นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะตอบว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีแต่สมมุติว่าผมเนี่ยไม่อยากได้คำว่าตีเป็นคำตอบนะครับสิ่งที่ผมทำได้เนี่ยผมก็อาจจะเพิ่มบริบทให้กับคำสั่งของผมนะครับผมก็อาจจะพูดว่าเฮ้ยสมัยเนี้ยเขาไม่ตีลูกกันแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยพอผมเพิ่มตรงนี้ไปปุ๊บเนี่ยจะเห็นว่าพร้อมให้คำสั่งลักษณะเดียวกันเนี่ยว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้เนี่ยตรงเนี้ยเจ้าตัว AI เนี่ยมันก็จะไม่ตอบตีและโอกาสของการตอบตีมันก็จะน้อยลงใช่ไหมครับเพราะว่าเราบอกมันแล้วว่าเราไม่ตีกันแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะเป็นรักวัวให้ผูกรักลูกให้กอดนะครับหรือว่ารักวัวให้ผูกรักลูกให้เงินแทนครับ
งั้นช่วยสรุปอีกครั้งได้ไหมโมสว่าถ้าจะ prompt ให้ได้ผลลัพธ์ที่ตรงใจเราเนี่ยจะต้องมีหลักการอะไรในใจไว้ไหม
จริงๆเนี่ยมันมีหลักการง่ายๆอยู่นะครับอย่างที่บอกว่า AI มันเดาเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรา ลองคิดซะว่า AI เนี่ยมันเหมือนเด็กฝึกงานนะครับเป็นผู้ช่วยส่วนตัวเป็นเด็กฝึกงานที่ยังมีประสบการณ์น้อยนะครับทีเนี้ยลองถามต้นดูว่าถ้าต้น มี AI เป็นเด็กฝึกงานที่มีประสบการณ์น้อยนะครับต้นสั่งเด็กฝึกงานที่มีประสบการณ์น้อยเนี่ยต้นจะให้ลักษณะคำสั่งเป็นอย่างไร
อืม พอเป็นเด็กฝึกงานก็น่าจะมีประสบการณ์ไม่มากนักก็อาจจะต้องสั่งงานให้ละเอียดมากๆแล้วก็ต่อให้สั่งละเอียดแล้วก็ต้องคิดว่าต้องมาตรวจแล้วก็แก้ก่อนเอาไปใช้ อย่างนี้ไหม
อืม จริงๆที่ต้นพูดมาเนี่ยถูกต้องเลยครับ เพราะว่าพอเรามองว่า AI เนี่ยมันเป็นเหมือนเด็กฝึกงานเนี่ยแน่นอนว่าเรามีคำตอบในใจอยู่แล้วว่างานที่ AI มันทำมาให้เราเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องตามใจเราเสมอไป คุณภาพก็อาจจะมีข้อมูลผิดๆพลาดๆอยู่บ้างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีหลักการเนี้ยในใจตลอดว่า AI คือเด็กฝึกงาน AI คือเด็กฝึกงานเนี่ยแน่นอนว่าเวลาเราเขียนคำสั่งสั่งให้มันทำงานเนี่ยเราก็จะต้องสั่งให้ละเอียดสั่งด้วยภาษาที่กระชับไม่กำกวมใช่ไหมครับแล้วก็แม้ว่าเราจะได้ผลงานแล้วเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยเราก็อาจจะยังต้องคอยตรวจทานนะครับเพื่อดูว่ามันมีข้อมูลที่ผิดผิดพลาดพลาดอยู่ไหมนะครับหลายๆครั้งเราก็อาจจะยังต้องสั่งปรับงานซ้ำๆอยู่ครับ
อืม แล้วในเมื่อเราต้องสั่งงานกับเด็กฝึกงานคนนี้ให้ละเอียดเนี่ยละเอียดแค่ไหนอะโมสต้องเขียนยาวๆเป็นหน้ากระดาษเลยหรือเปล่าฮะ
อืมจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคำถามที่ดีเลยเนาะหลายๆครั้งเนี่ยเวลาเราให้คำสั่งกับ AI เนี่ยหรือว่าที่เราเรียกกันนะครับว่า prompt AI เนาะเราไม่จำเป็นที่จะต้องให้คำสั่งที่มันยืดยาวขนาดนั้นนะครับส่วนตัวผมเองเนี่ยผมมีหลักการคร่าวๆนะครับโดยผมแบ่งเนี่ยคำสั่งออกมาเป็น4องค์ประกอบด้วยกันนะครับซึ่งผมมองว่าถ้าในคำสั่งผมเนี่ยมี4องค์ประกอบนี้เนี่ย ผลลัพธ์ที่ได้จาก AI เนี่ยมันน่าจะตรงใจผมนะครับ ส่วนแรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ Persona นะครับหรือว่าบทบาทว่าเราอยากให้ AI เป็นใครนะครับอาจจะอยากให้ AI เป็นครูอาจจะอยากให้ AI เป็น ไม่รู้ว่าเชคสเปียร์
อืม
เนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอยากให้เป็นใครเนาะมันก็จะสวมบทบาทของคนคนนั้นนะครับในส่วนที่2ครับคือ task นะครับหรือว่าเป็นในเรื่องของงานว่าเราอยากให้มันทำอะไรเราอยากให้มันเขียนเรียงความเราอยากให้มันเขียนอีเมลเราอยากให้มันผลิตภาพเนาะซึ่งการที่เรากำหนดงานให้ชัดเนี่ยมันก็จะทำให้เราได้งานตามที่เราต้องการนะครับในส่วนที่3อาจจะเป็นบริบทที่เกี่ยวข้องกับงานยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะอยากให้ AI นะครับเขียนเรียงความออกมาในภาษาที่ตลกขบขันหรือว่าเป็นภาษาที่มีความเป็นทางการมีความเป็นวิชาการซึ่งตรงนี้การที่เราให้บริบทกับงานที่เราอยากให้ AI ทำเนี่ยงานมันก็แน่นอนว่ามันต้องตรงใจเรามากยิ่งขึ้นเนาะนะครับและส่วนสุดท้ายนะครับในส่วนที่4เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ format หรือว่ารูปแบบของงานเนาะบางคนอาจจะอยากได้งานในรูปแบบของเรียงความ10บรรทัดบางคนอาจจะอยากได้งานในรูปแบบของตารางซึ่งตรงนี้ถ้าเรากำหนดไปให้ชัดเนี่ยเราก็จะเพิ่มโอกาสในการที่งานที่มันทำออกมาเนี่ยมันจะตรงใจเรามากยิ่งขึ้นครับ
โมสพอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ถ้ายกตัวอย่างเนาะลองเอาตัวอย่างที่ relate เกี่ยวข้องกับต้นละกันเนาะเนื่องจากว่าต้นเนี่ยเป็นครูสอนประวัติศาสตร์เนาะสมมุติว่าต้นอยากที่จะให้ AI เนี่ยช่วยอธิบายประวัติศาสตร์ไทยเนาะเพราะว่าอาจจะเอาประวัติศาสตร์ไทยเนี่ยไปเล่าให้นักเรียนฟังในห้องเรียนอีกทีหนึ่งเนาะต้นก็อาจจะ สั่ง AI ว่าโอเค AI นะคุณเป็นครูผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนเนาะให้อธิบายประวัติศาสตร์ไทยเนาะเป็นเรียงความ10บรรทัดอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้าเราดูตัวคำสั่งตัวอย่างนี้เนี่ยเราจะเห็นว่า มีองค์ประกอบทั้ง 4 ครบถ้วนเนาะไม่ว่าจะเป็นสั่งให้ AI เนาะเป็นครูผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Persona ของ AI นะครับหรือว่าให้มันอธิบายภาษาไทยอันนี้จะเป็นในส่วนของงาน task ในส่วนที่2เนาะแล้วก็เราบอกว่าอยากให้งานออกมาในรูปแบบของเรียงความอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของบริบทเนาะแล้วก็เราต้องการงานเนี่ยเป็นเรียงความที่เป็น 10 บรรทัดเนาะไอ้ตรง 10 บรรทัดตรงนี้อาจจะเป็น format ของงานที่เราเพิ่มเติมเข้าไปเพราะว่าอาจจะไม่ได้อยากได้งานแค่ 2 บรรทัดใช่ไหมอธิบายนั้นอาจจะกระชับเกินเนาะหรือว่าอาจจะไม่ได้อยากได้งานแบบ 2 ย่อหน้า A4 อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเพิ่มบริบทตรงนี้ไปงานมันก็จะตรงใจเรามากยิ่งขึ้นเนาะ
จำเป็นต้องเขียนให้ครบทั้ง4องค์ประกอบไหมครับอย่าง Persona นี่ไม่ใส่ได้ไหมครับ
จริงๆแล้วเนี่ยตอนสุดท้ายเนี่ยในการเขียน prompt นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้อง โห มีกฎตายตัวซะทีเดียวเนาะว่าเรามี 4 องค์ประกอบหรือยังมี persona หรือยังมี task หรือยังตอนสุดท้ายเนี่ยผมคิดว่าหลักการคร่าวๆมันขึ้นอยู่กับว่า งานของเราเนี่ยมันต้องการความละเอียดมากขนาดไหนเนาะแล้วเราต้องการให้งานมันออกมาในรูปแบบไหนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้มันอธิบายในลักษณะที่ไม่ใช่ครูแต่เป็นนักวิชาการเราก็อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้หรือเรามองว่าจะเป็นครูจะเป็นนักวิชาการก็อาจจะอธิบายในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเราก็อาจจะใช้ prompt แค่ว่าอธิบายประวัติศาสตร์ไทยเป็นเรียงความ10บรรทัดตรงนี้เราก็จะเห็นว่าแม้ว่าจะไม่มี persona ให้ AI แต่ว่างานที่ได้เนี่ยมันก็อาจจะมีคุณภาพของผลลัพธ์ที่ใกล้เคียงกันอยู่ดี
อย่างนี้ถ้าเราเขียน prompt ได้ดีมากๆเราก็ให้เขาทำงานแทนเราเลยได้หรือเปล่าโมส
จริงๆเนี่ยคำถามที่ต้นถามมาเนี่ยเป็นคำถามที่ค่อนข้างอันตรายมากเลยเนาะเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็ใช้ AI เพื่อให้ทำงานแทนนะครับแต่ว่าเราต้องอย่าลืมว่า AI เนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับเด็กฝึกงานที่มีประสบการณ์น้อยเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ AI มันให้มาเนี่ยมันอาจจะมีคุณภาพที่ไม่ได้ตรงตามมาตรฐานของงานที่เราทำอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่อยากให้มองว่าเอา AI มาทำงานแทนเราแต่ว่าอยากให้มองว่า เราเนี่ย ใช้ AI เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดนะครับแล้วเราเนี่ยไม่ได้ ใช้ AI ทำงานแต่เราเนี่ยทำงานร่วมกับ AI มากกว่าซึ่งการมองอย่างนี้เนี่ยมันก็จะทำให้งานที่ได้ออกมาเนี่ยมันมีผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้นนะครับ ทีเนี้ยถามว่ามันมีหลักการอะไรง่ายๆไหมที่จะ เริ่มต้นการทำงานร่วมกับ AI นะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมมี 6 ขั้นตอนนะครับง่ายๆเป็นเคล็ดลับนะครับให้คุณครูทุกท่านนะครับถ้าอยากจะเริ่มใช้ AI เนี่ยสามารถใช้เพื่อทำให้มั่นใจว่าคุณภาพผลลัพธ์เนี่ยมันจะตรงตามใจเราได้นะครับอันแรกเลยเนี่ยก็คือเราอาจจะต้องตั้งเป้าหมายมาก่อนว่าเราจะเขียนพร้อมอะไรนะครับ อันที่ 2 ก็คือเราก็อาจจะเริ่มเขียน prompt โดยพิจารณาองค์ประกอบนะครับ 4 องค์ประกอบที่เราคุยกันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น persona task context แล้วก็ format นะครับ แต่ว่าก็อาจจะไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎนี้นะครับแบบ 100% ซะทีเดียวนะครับ ในส่วนที่ 3 เราพอได้ผลลัพธ์เนี่ยจาก AI แล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องนะครับตรวจสอบคุณภาพของงานนะครับ แล้วก็ ดูว่ามันมีจุดที่เราต้องการที่จะปรับอยู่ไหมนะครับ แล้วก็พอเรารู้แล้วว่ามีจุดที่เราต้องการปรับเนี่ยเราก็อาจจะปรับปรุงนะครับผลลัพธ์โดยการเขียน prompt ใหม่นะครับสั่ง AI ใหม่หรือว่าเราอาจจะนะครับสั่ง AI ให้ปรับเฉพาะจุดที่เราต้องการนะครับ ซึ่งพอเราทำตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็ต้องเหมือนเดิม AI ผลิตงานให้เรา เราก็อาจจะต้องทบทวนคุณภาพนะครับแล้วก็ปรับด้วยตัวเองเนาะก่อนที่จะนำไปใช้ แล้วก็ตอนสุดท้ายเนี่ยเราไปใช้แล้วเราก็ต้องสะท้อนผลเนาะ ซึ่งไอ้6ขั้นตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับในตอนถัดๆไปว่า เวลาเราเอาไปใช้ในบริบทของการศึกษาเนี่ยนะครับมันจะมีหน้าตาออกมาเป็นอย่างไรนะครับ